กลางวันอาจจะมองไม่เห็น
ติดม่านไง
ติดม่านต้องติดม่านยังไงก็ต้องติดม่าน
ติดม่าน ก็ไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่มแล้วคือแบบครบครบเลยจบเลยไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม
ใช่ ใช่ ใช่บ้านเย็นๆต้องใช้กระจกเขียว
ใช่ใช่
อันนี้สีเทา อันนี้เป็นสีเทา
สีเทาอันนี้รางใช่ไหมรางประตู
เทาเทาซาฮาราใช่อันนี้ราง
รางประตู
ประตู
อืม โอเค อันนี้ลายไม้ นี่ไงลาย
มันต้องไปดูตรงที่ตั้ง
เฮ้ยเขามีรางลายไม้
มันต้องหยิบมาดูทีละชิ้นมันแลสวยแบบนี้พวกสักหลาดบานสวิงบานรางแขวน
อ่า อันนี้มันกันฝุ่นใช่ไหม
ใช่เอาไว้ใส่กันฝุ่นกันพวกแสง
เออ ครับอันนี้ก็เป็นกรอนกุญแจนะครับ
ใช่เปิดปิดได้
อ่า
เปิดปิดของ ใช้ของซีคอนตัวล็อก
ครับ
แข็งแรงดี
ขึ้นชื่อว่าตระกูล BG นี่มันต้องแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
ถ้ามีเนียม BG
อ่า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอนนะครับมาแนะนำร้านให้แล้วก็ขอนอยากฝากร้านไหม
ก็